หลังจากที่เรากรีดไว้นะคะเมื่อตอนเที่ยงตอนนี้กำลังจะ1 ทุ่มเราจะมาหยอดน้ำกรดกันนะคะ ดู ยังไม่หยุดนะ ยังหยดอยู่ แต่เราก็จะเปลี่ยนถ้วย
เป็นถ้วย
มาหยอดน้ำกรดกันค่ะ
คนนานๆคนไหม
คน
คน
ใส่ครึ่งถ้วยเลย
ว้าว
เดี๋ยวจะเอาก้อนเดิมมาใส่
โดนตุดถ้วยนี้
มันเป็นสีม่วงเลย
โดนตุดถ้วยเล็ก ถ้วยเล็ก
อันนี้ยางโดนฝนค่ะ
เหี่ยวหมดเลย
กลิ่นก็จะแรงหน่อยๆนะคะ ใส่ลงไป
นี่ ว้าว
ทำหน้าให้สวยๆนี่เห็นไหม
ว้าว
อันนี้ก็เขาไปหาถ้วยมาสิ
นี่ก็เหมือนกัน
ได้ไปหยิบถ้วยมา
เอาข้างล่าง เปลี่ยนเลย ยังหยดอยู่เลย
ตกลงมาทำไม
ภารกิจช่วยชีวิตอีกแล้ว
เอ้า อยากเคยฆ่าตัวตายไหม นี่ดูดิเราช่วยมันแล้วมันกระโดดลงมาอีก โอ้ยยุง
โอ้ยุงตาย
ใช่
โอ้
อันนี้ก้อนเดิม ดูสิ
มันเหี่ยวเหลืองตั้งกี่วันแล้วก็ไม่รู้
เหม็นด้วยนะ
<laughs> เหม็นมากกลิ่นแรง
เนี่ยให้ดูอันนี้ก้อนเดิมไม่ดูที่ได้มาเพิ่ม
อันนี้ก้อนเดิม2 มีดใช่ไหม
อันนี้นิดเดียว
อันนี้มีดเดียว
<laughs> ต่างกัน
ยังไม่หยุด แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่า ไอ้ทัวที่เปลี่ยนถ้วยไปเนี่ยจะได้เยอะแค่ไหน ใส่ลงไปกดแน่นๆน้ำหนักจะได้เยอะๆอีกแล้ว
กดแล้ว เอา ตัวเดิมปะเนี่ย
จะได้หนักๆ
เอาไป
กูด อันนี้เป็นไง
ยากเหมือนกัน
ว้าว
เปลี่ยนถ้วย
เอาไปออกมา สภาพ โอ้โห
เหนียวด้วยนะ
น่าจะกินแรงน่าดูนะ ว้าว ใช้เวลานานหน่อยหยอดน้ำกรด <laughs> กี่1 ชั่วโมงหยอดน้ำกรด2 ชั่วโมง อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก ขออนุญาตแกะออก
สวยด้วยสิ
ขอยืมผ้าหน่อย โอ้ยอดมาก
ที่แมงเม่ากลัวแมงเม่าลงมากเลย
ไปแล้วก็ไปแต่ตัวนะมาทิ้งปีกไว้เนี่ย
หยิบมันออกเลยนะนี่ไงพูดไม่ทันขาดคำ ตกแล้ว
มาตามไฟไงมากับไฟ
เออ จบกันเนาะ เห็นหอยทากแล้วไม่กล้าจับ กลัวโรค ไข้ดิน
ว้าว
ระวังกันด้วยนะคะ